สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับปฏิกิริยาทางเคมีอินทรีย์นะครับ โดยผมอภิวิทย์บุญคงนะครับ สำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแอลกอฮอล์แล้วก็ฟีนอลนะครับ หรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็คือเป็น หมู่อัลคิลที่มี OH อยู่นะครับ ส่วนฟีนอลเนี่ยจะเป็นวงเบนซีนที่เกาะอยู่กับ OH นะครับ เรามาดูปฏิกิริยาของแอลกอฮอล์ปฏิกิริยาแรกก็คือเป็นปฏิกิริยากรดเบสนะครับ ปฏิกิริยากรดเบสที่เราพูดถึงก็คือเป็นปฏิกิริยาการดึงโปรตอนออกจาก OH group นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแอลกอฮอล์ปกติเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้เบสที่รุนแรงตัวอย่างเช่น พวกโลหะอัลคาไลน์หรือว่าพวกโซเดียมไฮไดรด์นะครับ พวกนี้มันก็จะสามารถไปดึงไฮโดรเจนออกจากหมู่ OH แล้วก็เกิดเป็น O ลบได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเอทานอลนะครับ เมื่อถูกดึงไฮโดรเจนออกเราจะเรียกว่าเป็นเอทอกไซด์นะครับ ถามว่าใช้ NaOH ได้ไหมคำตอบคือใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า NaOH เป็นเบสที่ไม่แรงพอนะครับ แต่ว่าก็ยังมีสารประกอบตัวหนึ่งที่สามารถใช้แทน NaOH ได้ก็คือเป็นโพแทสเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ ทีนี้มันก็มีข้อยกเว้นนะครับ ก็คือตัวของฟีนอลเนี่ยครับสามารถดึงโปรตอนออกโดยใช้ NaOH ได้นะครับ เนื่องจากตัวของฟีนอลเนี่ยจะมีความเป็นกรดสูงกว่าตัวของพวกแอลกอฮอล์ทั่วไปนะครับ ตัวของฟีนอลเนี่ยครับมันจะทำปฏิกิริยากับเบสแก่อย่าง NaOH ได้นะครับ แต่มันจะไม่สามารถทำปฏิกิริยากับตัวของโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้เหมือนพวกหมู่คาร์บอกซิลิกนะครับ ถามว่าเรา รู้พวกนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ พวกนี้นะครับมันจะทำให้แอลกอฮอล์ปกติเนี่ยครับเป็นแอลกอฮอล์ที่มีความเป็นนิวคลีโอไฟล์เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนำไปใช้ในปฏิกิริยานี้นะครับ ก็คือปฏิกิริยาวิลเลียมสันอีเทอร์ซินเทซิสนะครับ สมมุติว่าเรามีพวกอัลคอกไซด์นะครับทำปฏิกิริยากับอัลคิลเฮไลด์นะครับ มันก็จะได้เป็นอีเทอร์ออกมานะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการสังเคราะห์อีเทอร์นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยา dehydration นะครับ หรือเป็นปฏิกิริยาดึงน้ำออกนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนจากหมู่ OH ตรงนี้ให้กลายเป็นพันธะคู่นะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการเติมกรดแล้วก็ให้ความร้อนมันนะครับ ตัวของ O ตรงนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะไป ดึงไฮโดรเจนออกได้นะครับ ก็จะไปรับไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหลุดออกแล้วกลายเป็นน้ำได้นะครับ ตัวนี้จะเกิดผ่านกลไก E1 นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านกลไก E2 นะครับเราต้องใช้สารประกอบที่เป็นพวก oxophilic นะครับ ก็คือเป็น POCl3 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปทำปฏิกิริยากับ OH group แล้วก็สามารถที่จะหลุดออกเป็น E2 mechanism ได้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้เบสไพริดีนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นปฏิกิริยาที่จะทำให้แอลกอฮอล์ไปเป็นอัลคิลฮีไลด์นะครับ ปฏิกิริยานี้สามารถทำได้โดยการนำตัวของสารประกอบที่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ยทำปฏิกิริยากับกรดฮาโลนะครับ ตัวของแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับมันมีอิเล็กตรอนอยู่ที่ O นะครับ ตัวนี้ก็จะไปสามารถรับโปรตอนแล้วก็สามารถที่จะหลุดออกเป็นคาร์โบแคตไอออนแล้วตัวของฮาโลเจนเนี่ยก็สามารถเข้ามานะครับทำให้เกิดเป็นอัลคิลฮีไลด์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ทดสอบแอลกอฮอล์ก็คือเป็นปฏิกิริยาลูคัสหรือว่าเป็นการทดสอบลูคัสนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมีแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยาใน HCl แล้วก็ซิงค์คลอไรด์นะครับก็จะเกิดเป็นตัวของ อัลคิลฮีไลด์ซึ่งตอนนี้เป็นคลอไรด์นะครับปฏิกิริยานี้จะเกิดได้เร็วในตัวของ tertiary carbocation นะครับเนื่องจากกลไกมันจะเกิดผ่านตัวของคาร์โบแคตไอออนนะครับ tertiary ก็จะเกิดเร็วนะครับลงมาคือ secondary แล้วก็ primary นะครับโดยที่เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ เราจะพบว่าตัวของ tertiary เนี่ยนะครับ มันจะเกิด สีลักษณะขุ่นๆได้เร็วนะครับรองลงมาคือ primary รองลงมาคือ secondary นะครับแล้วก็ตามด้วย primary นะครับ ต่อไปนะครับคือปฏิกิริยา ที่เป็นลักษณะ SN2 บ้างของการทำให้แอลกอฮอล์เป็นอัลคิลฮีไลด์นะครับ ปฏิกิริยานี้นะครับเราก็จะใช้แอลกอฮอล์แล้วก็มีพวกของ ฟอสฟอรัสคลอไรด์นะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย มันจะO ออกซิเจนเนี่ยสามารถจะไปเป็นนิวคลีโอไฟล์ชนตัวของฟอสฟอรัสแล้วก็หลุด X มาได้นะครับ X ก็คือเป็นพวกฮาโลเจนนะครับหลังจากนั้นตัวของฮาโลเจนเนี่ยครับมันก็จะไปทำปฏิกิริยาที่คาร์บอนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะหลุดออกมาก็จะทำให้เกิดเป็น SN2 นะครับซึ่งตอนนี้อย่าลืมว่ามี inversion of configuration นะครับนอกจากตัวของ PX3 แล้วนะครับ PX5 ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ เราแอลกอฮอล์มาทำปฏิกิริยากับไทโอนิลคลอไรด์นะครับโดยมีเบสคือไพริดีนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น SN2 แล้วก็จะได้เป็นสารประกอบคลอไรด์ นะครับ ต่อมาก็คือเป็นการทำให้ตัวของแอลกอฮอล์เป็นซัลโฟเนตเอสเทอร์นะครับซึ่งซัลโฟเนตเอสเทอร์เนี่ยเป็น leaving group ที่ดีมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะมีความสำคัญในพวกปฏิกิริยาสังเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็คือตัวของแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับจะไปชนกับตัวซัลเฟอร์แล้วก็จะหลุดคลอรีนอะตอมออกมาคลอรีนลบออกมาคลอไรด์นะครับออกมาก็จะได้เป็นสารประกอบตัวนี้นะครับ โดยที่พวกนี้นะครับหลักๆที่เรารู้จักก็คือเป็นพวกโทซิล แล้วก็พวกมีซิลนะครับ สำหรับปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเป็น glycol cleavage หรือว่าเป็นการแตกของไกลคอลนะครับ ไกลคอลก็คือ vinyl diol หรือว่าเป็นหมู่ OH ที่อยู่ในตำแหน่ง 1 กับ 2 ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งคาร์บอนที่มันติดกันนะครับ ตัวของ periodate นะครับจะไปตัดพันธะ CC ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกซิไดซ์มันหนึ่งครั้งทำให้เกิดเป็นสารประกอบคาร์บอนิลนะครับ โดยที่สารประกอบคาร์บอนิลที่ได้นะครับ ก็คือจะไม่ถูกออกซิไดซ์ต่อเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ ต่อไปจะเป็นเซตปฏิกิริยาของออกซิเดชันของแอลกอฮอล์ที่ออกซิไดซ์ไปเป็นอัลดีไฮด์นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นการใช้ PCC นะครับ PCC หรือ PDC หรือ chromic trioxide นะครับโครเมียมไตรออกไซด์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้แค่โครเมียมไตรออกไซด์มันก็คือปฏิกิริยาโจนออกซิเดชันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ PCC ก็เรียกว่า Corey-Sachs นะครับ PCC นี้ย่อมาจาก Pyridinium chlorochromate นะครับ ส่วน PDC ก็คือ Pyridinium dichlorochromate นะครับ ต่อไปคือการใช้ DMP หรือว่า Dess-Martin periodinane นะครับ ซึ่งปฏิกิริยาที่ใช้ตัว DMP เราจะเรียกว่าเป็น Dess-Martin oxidation นะครับ และปฏิกิริยาสุดท้ายก็คือปฏิกิริยา Swern oxidation นะครับ ปฏิกิริยานี้จะใช้ reagent ก็คือตัว oxalyl chloride โดยใช้ตัวทำลายเป็น DMSO นะครับ แล้วก็ทำปฏิกิริยาในขั้นที่ 2 โดยใช้เบสนะครับก็จะได้เป็นอัลดีไฮด์นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์ไปเป็นกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ ตัวแรกก็คือการใช้กรดโครมิกนะครับ ซึ่งกรดโครมิกก็คือ H2CrO4 ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็จะได้จากพวกไดโครเมตอยู่ในกรด หรือว่าโครเมียมไตรออกไซด์ในกรด พวกนี้ก็จะใช้กรดเป็นกรดโครมิกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการใช้เปอร์แมงกาเนตนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะออกซิเดชันไปสุดๆ จนถึงกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยาไอโอโดฟอร์มนะครับ ปฏิกิริยาไอโอโดฟอร์มจะเป็นปฏิกิริยาที่ใช้ทดสอบแอลกอฮอล์นะครับ โดยที่ตัวของแอลกอฮอล์ที่เกิดปฏิกิริยานะครับ ก็คือจะต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลามันเกิดปฏิกิริยาก็จะได้ ถ้าเป็นเอทานอลก็จะได้เป็นฟอร์มิกนะครับ ฟอร์เมตไอออน แล้วก็ได้เป็นไอโอโดฟอร์มนะครับ ซึ่งไอโอโดฟอร์มมันก็จะตกตะกอนเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เป็นปฏิกิริยาที่ใช้ทดสอบแอลกอฮอล์ในที่นี้หมายถึงทดสอบเมทานอลกับเอทานอลนะครับ ตัวปฏิกิริยาไอโอโดฟอร์มเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยากับเอทานอลแต่ว่าไม่สามารถทำปฏิกิริยากับเมทานอลได้ ดังนั้นก็เอามาใช้แยกแอลกอฮอล์จริงกับแอลกอฮอล์ปลอมในท้องตลาดนะครับ ต่อไปนะครับก็คือปฏิกิริยาที่ออกซิเดชันจากแอลกอฮอล์ไปเป็นคีโตนนะครับ ตัวนี้เป็น secondary alcohol นะครับ ที่ผ่านมาเป็น primary alcohol นะครับ ตัวถ้าเป็น secondary alcohol ไม่ว่าจะเป็น oxidizing agent ตัวไหนก็ตามที่กล่าวมานะครับ ยกเว้นตัวของไอโอโดฟอร์มนะครับ มันก็จะได้เป็นคีโตนนะครับ ส่วน tertiary alcohol จะไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นปฏิกิริยา SNI หรือว่าเป็น intramolecular substitution นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตัว OH ลบก็จะไปดึงโปรตอนออกจากตัวของหมู่แอลกอฮอล์แล้วก็ตัว O ลบก็จะทำตัวเป็นนิวคลีโอไฟล์ชนให้ Br ออกไป ก็จะได้เป็นวง cyclic ether แบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือถ้าเกิดฟีนอลเนี่ยทำปฏิกิริยากับ chromic acid นะครับเซนนี้ก็คือทำให้เกิด chromic acid มันก็จะกลายเป็นเบนโซควิโนนนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นปฏิกิริยาของอีเทอร์นะครับอีเทอร์เนี่ยมันก็คือเป็น ROR ใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยว่องไวต่อปฏิกิริยามากนักนะครับสำหรับการเตรียมอีเทอร์นะครับทำได้โดยปฏิกิริยาแรกก็คือปฏิกิริยาวิลเลียมสัน ether synthesis ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกปฏิกิริยาหนึ่งก็คือเป็น alkoxy mercuration demercuration นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้เหมือนปฏิกิริยา oxymercuration demercuration แต่เราจะใช้แอลกอฮอล์แทนน้ำนะครับ มันก็จะได้product ที่เป็นการเติมไฮโดรเจน 1 ตัว แล้วก็ OR อีก 1 ตัวนะครับ โดยการเติมในตัวนี้ใช้กฎของมาคอฟนิคอฟนะครับ ก็คือไฮโดรเจนจะเข้าปลายสายนะครับ ซึ่งปลายสายในที่นี้อาจจะหมายถึงฝั่งที่มีไฮโดรเจนเยอะกว่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับมีไฮโดรเจน 1 ตัว แล้วก็ตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจนเลย ไฮโดรเจนก็จะวิ่งไปหาเพื่อนมั้งครับ มันก็จะวิ่งไปหาไฮโดรเจนนะครับ ดังนั้นฝั่งนี้ก็จะเติมไฮโดรเจนเข้าไป แต่ฝั่งนี้ก็จะเติม OR เข้าไปนะครับ ก็จะได้product เป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นปฏิกิริยา ether cleavage นะครับ หรือปฏิกิริยาการแตกของอีเทอร์นะครับทำได้โดยการนำอีเทอร์เนี่ยไปทำปฏิกิริยากับกรด พวกกรดตัวนี้ก็คือเป็นกรดฮาโลนะครับ กรดฮาโลนะครับมันสามารถที่จะให้ตัวโปรตอนกับตัวออกซิเจนตรงนี้ก็จะไปรับโปรตอนนะครับ ก็จะได้เป็นประจุบวกที่ O บวก แล้วก็มี H ขึ้นไปนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยา SN1 นะครับปฏิกิริยา SN1 หลังจากนั้นก็ตัวของ H เนี่ยครับจะเข้าไป เกาะกับตัวคาร์โบแคตไอออนทำให้เกิดเป็นตัวของอัลคิลไฮไลด์1ตัว แล้วก็แอลกอฮอล์1ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเติมกรดเข้าไปมากๆเนี่ยครับแอลกอฮอล์จะไปทำปฏิกิริยากับกรด ทำให้เกิดเป็นอัลคิลไฮไลด์ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยา Claisen rearrangement นะครับปฏิกิริยา Claisen เนี่ยครับมันก็คือเอาฟีนิล ไวนิลอีเทอร์นะครับ มาให้ความร้อนนะครับ ตัวของหมู่ไวนิลเนี่ยมันจะทำการตบลงมาข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นพวกปฏิกิริยา pericyclic นะครับ ก็จะเป็นปฏิกิริยาขั้นตอนเดียว ตัวนี้ก็จะได้เป็น ฟีนอลที่มีหมู่ไวนิลเกาะอยู่นะครับ ต่อไปคือปฏิกิริยา alcohol condensation นะครับ ปฏิกิริยา alcohol condensation นะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีเอทานอลนะครับ มาทำให้มันควบแน่นโดยการให้ความร้อนแล้วก็เติมกรดเข้าไปนะครับ ตัวของแอลกอฮอล์จะควบแน่นเป็นอีเทอร์นะครับ แล้วก็ได้น้ำหลุดออก1ตัวนั่นเองครับ